สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อันจะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะ กับโค้กโอริโอ้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบบรุ่น Limited Edition นะครับ เดี๋ยวจะชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตัวนี้เป็นแบบ Zero Sugar นะครับ ก็คือเป็นแบบน้ำตาล 0% นะครับ ก็นี่จ้า ตรงนี้นะครับ ก็จะทำเป็นรูปโอริโอ้ใช่ไหม ลงมาในนี้จ้ะ มา เดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตัวนี้นะครับ มีคาเฟอีนนะครับ ดังนั้นใครที่แพ้คาเฟอีนก็หลีกเลี่ยงนะจ๊ะ มา เอาตรงนะ โอ้ ฟอง อย่างแรกนะครับ มันก็คือโค้กซีโร่ ต้องเข้าใจก่อนครับว่าโค้กธรรมดากับโค้กซีโร่มันต่างกันยังไง โค้กที่มันเป็นซีโร่นะครับ ของซีโร่เนี่ย มันจะให้ความอะไรครับ แน่นและมวลน้อยกว่า เพราะเขาไม่ใส่น้ำตาล คราวเนี้ยมันก็มีอย่างนั้นมาใช่ไหมครับ และคราวนี้ก็เพิ่มรสชาติของโอริโอเข้ามา เฮ้ย โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะ ดังนั้นเนี่ยมันต่างกับโค้กปกติก็คือว่ามันจะให้ความเบากว่า เพราะมันเป็น zero sugar แล้วก็มีกลิ่นโอริโอออกมา ก็โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ความจริงอ่ะ ไอ้อย่างนี้นะ ถ้าคุณทำมันแบบ original นะครับ แล้วก็โอริโอ พี่อันว่ามันจะดีกว่านี้ เพราะว่าพอมันเป็น original ไง มันมีน้ำตาล มันก็ให้ได้ความแน่นมวลแน่น บวกกับรสชาติของโอริโอไปเนี่ย เฮ้ย มันจะได้ความแน่นและเข้มข้นที่มากกว่านี้ครับ อันนี้มันเบาๆอ่ะ เพราะมันเป็นซีโร่ใช่ไหม มันก็ไม่ใส่น้ำตาล มันดูเบาๆ มันดูลอยๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่รสโอริโอออกมา ก็ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจบการรีวิวคลิปในมีเท่านี้นะจ๊ะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ